สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูป่าอันดับหนึ่งที่ rank สูงยังกลัวนะครับแต่ rank น้อยเนี่ยไม่รู้ถึงความน่ากลัวของมันนะและสาเหตุที่มันต้องโดนแบนเพราะอะไรนะครับและความโหดของมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนแท้ง เดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นแวนฟอร์เรนต้นไม้แล้วก็ซาต้านะถ้าเราจับ Keera มาเนี่ยมันก็สามารถสู้ได้ทุกตัวเลยนะเพราะว่า skill มันเนี่ยสามารถมุดเข้ากำแพงได้นะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยก็สามารถหลบ ulti ของซาต้าได้ด้วยหรือว่าจะเป็นการลำของฟอร์เรนนะจังหวะที่ฟอร์เรนลำเนี่ยเราก็สามารถกด skill 2หลบได้นะครับและอีกอย่างนึงเนี่ยต้นไม้เนี่ยไม่ชอบ Keera มากๆเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังดู draft ไม่เป็นนะครับก็สามารถเปิด Keera ใน first pick ได้เลยนะเพราะว่า Keera patch นี้เนี่ยโหดมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกำแพงก็เยอะ skill Keera ก็ป่วนนะ skill หลบก็เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเนาะก่อนที่เราจะไปดูในเกมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @MeloTopUp นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของ Keera ป่าอันดับหนึ่งก่อนนะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็นป่าอันดับหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้นะครับใน rank สูงๆเนี่ย Keera เนี่ยจะอยู่ใน phase แบนนะครับผมหรือถ้ามันหลุดแบนมาเนี่ยก็จะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเปิด first pick ด้วยนะครับผมด้วยความที่ patch นี้นะหินก็เยอะแล้วก็ใหญ่นะครับผม Keera มันจึงตอบโจทย์นะเพราะว่า ulti มันเนี่ยสามารถมุดข้ามกำแพงได้นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยด้วยความที่มันเป็น skill เวทนะครับผมคือถ้าเราหยิบ Keera มาป่าเนี่ยเราก็ต้องบีบให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกทอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก fighter tank หรือว่า mage บางทีก็ออกทอยนะและก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางเกมเราก็บีบให้ carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกทอยนะพอ carry ฝั่งตรงข้ามออกทอยเนี่ย damage ของ carry ก็จะน้อยลงเยอะเลยนะครับและนี่ก็คือเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้ Keera เนี่ยเก่งขึ้นและได้รับความนิยมใน rank สูงๆนะแต่ rank ที่ยังไม่สูงมากเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับ Keera สักเท่าไหร่นะครับจากการที่ผมไปไต่ rank ที่ยังไม่สูงมากเนาะนี่ก็คือข้อมูล Keera คร่าวๆนะครับผมที่ทำให้คนสนใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกม Keera ของผมกันบ้างนะว่าผมจะเดินเกมยังไงเนาะสำหรับเกมนี้เนี่ยผมเริ่ม buff แดงนะครับผมแล้วก็ไปจบ buff ฟ้าเนาะเพราะว่า เราจะไปปั๊มฟอร์เรนนะครับถ้าฟอร์เรนเกิดต้นเกมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเล่นยากนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปพาเรียวมะมาเล่นมังกรเนาะถ้าเราได้มังกรเนี่ยเราก็จะไปฟาร์ม buff แดงตาม timing ของเราต่อนะครับ timing มันก็จะตรงเดะเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะทำได้ไหมเนาะแล้วก็สำหรับการอัพ skill ของ Keera นะเราจะอัพเป็น skill 1นำนะครับผมตอนเลเวล1เนี่ยใครจะอัพเป็น skill 1 skill 2ก็อยู่ที่ความชอบเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันเลยนะตอนนี้จะเห็นว่าป่าฝั่งเขาเนี่ยก็จบ dark นะครับเราก็จบ dark เนาะเราก็จะหาจังหวะเล่นนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเดินมานะเราก็จะ ulti รอเลยนะครับผมแล้วก็เหยียบใส่ฟอร์เรนก่อนนะแล้วจังหวะนี้เนี่ยเพื่อเราแทงซิลได้นะแต่เราไม่ถึงนะครับทำให้จังหวะนี้ซิลรอดไปเนาะ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามหนีไปเนี่ยจะเห็นว่ามังกรกับ dark เนี่ยก็จะเกิดละแล้วระยะที่เราจะไปมังกรเนี่ยไกลนะครับผมเลยจะเอา dark เนาะแต่ก่อนที่เราจะเอา dark เนี่ยจะเห็นว่าเดียวมากับฟอร์เรนเนี่ยสู้กันอยู่นะครับเราก็เลยต้องมาช่วยเพื่อนก่อนนะ พอเราช่วยเสร็จแล้วจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มมาโซนแล้วนะเราก็จะพยายาม skill ใส่ต้นไม้ก่อนนะครับเราจะเอาคนก่อนเนาะแล้วจังหวะนี้ผมโดนซาต้าบินไปก็ทำให้ผมตายไปเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เกิดแล้วเนาะถ้าเราเกิดแล้วเราก็จะมา buff แดงนะครับแต่จะเห็นว่า carry เราเนี่ยเหมือนจะโดนล้วงเนาะเราก็จะรอซ้อนนะครับ จังหวะนี้ก็มุดกำแพงหินมานะครับผมแล้วก็ได้ kill ซิลไปเนาะเห็นไหมครับผมจะเห็นว่าการเดินเกมของ Keera เนี่ยมันเร็วมากนะคือมันย่นระยะด้วยการข้ามกำแพงมาได้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเร็วด้วยนะแถมเวลา ulti เราหมดเนี่ย skill 1 skill 2เราก็จะรี cooldown เนาะทำให้เราสามารถ combo ต่อได้หรือว่าจะหนีออกมาได้นะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม buff ไปเรื่อยๆก่อนนะพอเรามีจังหวะเนี่ยเราค่อยเล่นนะตอนนี้ถ้าใน minimap จะเห็นว่าซาตานเนี่ยบินอยู่นะครับ เราก็จะมา gank กับเพื่อนนะแต่จะเห็นว่าเรามาแล้วก็มีเพื่อนเราตายไปแล้วนะครับแล้วก็ซิลเนี่ยจะมาไม่ให้เราออกไปนะเราก็เลย ulti ข้ามกำแพงไปเลยนะ จังหวะนี้ก็หาเล่นกับ ulti นะครับ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็แค่เคลียร์ creep กลางไป ปกติเนาะพอเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วก็มา buff ฟ้าต่อนะ buff เรามันเกิดนานแล้วนะครับอย่าให้ buff เกิดนานเนาะ ถ้าเราปล่อย buff เกิดนานเนี่ยการเงินอะไรเราก็จะช้านะครับระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา Dark Slayer นะแต่เราเนี่ยยังไม่ได้ซัก object เลยนะครับเราไม่สามารถคุมพื้นที่ได้นะเราก็เลยเล่นยากหน่อยนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเหลือเลือดนิดเดียวนะ ผมก็เลย skill ใส่ฟอร์เรนนะครับแล้วก็ฟอร์เรนตายไปยกซาต้าตกเครื่องนะพอเราเห็นซาต้าตกเครื่องเราก็จะสวนนะครับแต่เอาซาต้ามันไกลนะเลยมาเอาต้นไม้แทนนะแล้วต้นไม้ไถมา แล้วก็พยายาม combo ต้นไม้ให้ตายนะครับแต่ skill เราไม่ได้พร้อมนะครับก็เลยโดนต้นไม้ผลักไปแล้วก็ตบไปเนาะ พอเราไม่ไหวเราก็ออกมาก่อนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยถ้าผมมี skill 1 skill 2ต้นไม้อาจจะตายนะครับแต่เมื่อกี้เรามีแค่ skill 1 skill เดียวเนาะเลย burst ต้นไม้ไม่ทันนะครับ พอเราไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับมาฟาร์มต่อนะ passive ของ Keera ก็คือดูดเลือดแวมไพร์นะครับผมเราก็เลยไม่ต้องกลับบ้านนะแล้วจังหวะนี้เลนล่างบวกกันอยู่นะครับเรามี ulti เห็นไหมเราก็ ulti มุดกำแพงไปเลยนะ หาจังหวะแล้วก็เหยียบให้โดนนะครับผมแล้วก็ตีไปแล้วก็ skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แวนก็ตายเร็วมากนะ พอเห็นว่าแวนตายแล้วเราก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ buff แดงเราเกิดแล้วนะ จะเห็นว่าการเดินเกมเนี่ยเร็วมากนะครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงเลนบนเนาะแล้วก็มาเคลียร์กลางแป๊บเดียวพอแวนโผล่ล่างเนี่ยแล้วก็ มุดทะลุหินมานะครับก็ทำให้ได้แวนไปนะ จังหวะนี้เราก็พยายามจะ มาเอาซิลนะครับแต่เลือดซิลเนี่ยเยอะนะครับเราก็เลยต่อไปก่อนนะพอเราเห็นว่าซิลอยู่ล่างแล้วนะครับเราจะเอามังกรแหละแต่กลัวซิลมาเติมนะครับผมก็เลยเบี่ยงไปแท็ก creep เลนกลางต่อนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราติ๊กรวมนะเหมือนจะเอาซาต้านะครับแล้วก็แอบมุดมาเนาะซาต้ามา skill หนึ่ง skill สองตีไป skill หนึ่งก็ได้ kill นะครับผม ยิ่งเวลาเรา skill หนึ่งโดนเนี่ยยิ่งเพื่อนเราหรือว่าเราจ่าย damage เยอะเท่าไหร่นะครับผม skill หนึ่งเราก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ป้อมกลางไปคุ้มนะครับ พอฝั่งตรงข้ามมากันเนี่ย buff ฟ้าเราเกิดละ เราก็มา buff ต่อนะระหว่างรอ buff เราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับว่าเราต้องไปเลนไหนต่อเนาะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตรงเลนล่างเนี่ยบวกกันอยู่นะแต่มันอยู่ไกล กับที่เราอยู่นะครับเราก็เลยปล่อยไปก่อนแล้วก็เลือกที่จะมาทำเลนบนนะฟอร์เรนโผล่บนพอดีนะครับแล้วก็หาจังหวะเนาะ skill 2แล้วก็กระโดดให้โดนแล้วก็ตีตีไปนะครับก็ตายไปเนาะ สำหรับ combo นะครับปกติจะ1-2นะแต่ถ้าบางจังหวะเนี่ยเราสามารถใช้2-1ได้ แล้วจังหวะนี้เราเห็นซาต้าแล้วนะ เราก็เลยต้องอ้อมนะครับ ulti เราเหลือประมาณ5วินะครับจะเห็นว่าซาต้าเนี่ยน่าจะมี ulti นะครับเราก็เลยรู้อยู่แล้วนะครับซาต้าบินนะแล้วก็ skill 2เพื่อหลบ damage นะครับแล้วก็กระโดดเล่นกับซาต้าไปนะครับ ช็อตนี้ก็ได้ซาต้าไปนะครับนี่ก็คือข้อดีของ Keera อีก หนึ่งอย่างนะครับก็คือ skill 2เนาะเวลาเราหลบเนี่ยมันสามารถหลบ damage ได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็หลบได้ทุก skill ด้วยนะครับต่อให้เป็นจับเนี่ยหรือว่าจับของอารัมหรือว่า อาเลเตอร์เนี่ยถ้าเราจะไม่โผล่ตัวเนี่ยเขาก็จะจับยังไม่ได้นะครับและยิ่งถ้าเราใช้ combo กับ ulti เนี่ย skill 2เราใช้ได้2รอบนะครับมันก็สามารถยื้อ fight ให้เพื่อนนะ ไม่ว่าจะการซีซีก็มุดไปในหินก่อนนะครับหรือว่าถ้าเราจะมาเล่นข้างนอกเนี่ยก็ใช้ skill 2เพื่อดึงจังหวะหรือว่าดึงเวลาให้เพื่อนมานะ พอเรามาเคลียร์กลางเสร็จนะครับเราก็มาย้ำเลนล่างต่อเนาะ เห็นไหมครับผม skill 2แล้วก็ skill 1แล้วก็ burst ไปนะครับก็ชุดเดียวเลยแวนก็ตายไปเนาะ ตอนนี้เราก็ตีป้อมไปก่อนนะครับ ต้นไม้มานะแล้วก็ พยายามไล่นะครับแต่จะเห็นว่าต้นไม้เนี่ย skill หนีเนาะเราก็เลยมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมพยายามเหยียบต้นไม้ให้ตายสัก fight หนึ่งนะครับผมต้นไม้จะได้ไม่ค่อยกล้าเล่นเนาะ ต้นไม้เนี่ยจะสร้างความรำคาญสำหรับเกมนี้เยอะมากนะครับ ถ้าโดนเราเหยียบตายหรือว่าโดนเพื่อนเรา combo ตายสักช็อตหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไม่ กล้าเล่นละนะครับก็จะทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะเรายังไม่มีอะไรให้ทำนะครับ Dark Slayer เนี่ยจะเกิดอีกประมาณ8วินะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะเอา Dark เนาะ พอจะมาเติมเลนกลางจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเห็นเราแล้วนะ เราก็เลยเลือกที่จะมาเอา Dark นะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราไม่ได้เอา object ให้เพื่อนเลยนะคือผมจะบอกไว้ทุกคลิปนะครับผมป่าอย่างน้อยเราควรได้1 object นะครับในช่วงต้นเกมนะแต่ผมเนี่ยเอา object ให้เพื่อนไม่ได้เลยนะครับผมเราก็เลยรีบเอานั่นแหละครับ พอเรา object เสร็จจะเห็นว่าฟอร์เรนอยู่ตรงเลนบนเนาะเราก็เลยมาเล่นกับฟอร์เรนนะครับ เราเหยียบไม่โดนนะครับผมช็อตนี้ก็โดนฟอร์เรนลำไปเนาะ จะเห็นว่าเรียวมาเนี่ยโดนลำเต็มชุดนะครับแล้วก็รีบ burst เลยนะ ช็อตนี้ก็เกือบตายนะครับจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยเพื่อนเราแพ้ fight เนาะเราก็เลยเลือกที่จะปล่อย Dark ล่างเลยเพื่อจะไม่ให้เสียป้อมล่างนะครับพอเราปล่อย Dark เสร็จแล้วนะครับผมเลนล่างเราไม่ต้องเป็นห่วงละแล้วก็มาทำเลนบนต่อเนาะแล้วจังหวะนี้เราเจอแวนนะครับผมเราจะหาจังหวะเล่นนะแต่เห็นว่าแวนถอยไปแล้วเราก็เลยเลือกที่จะหนีออกมาก่อนนะครับเลือดเราไม่เต็มด้วยนะ มาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางก่อนนะครับเคลียร์เต็มตัวไม่ได้นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยฝั่งตรงข้ามอยู่เลนล่างนะเขาก็เบี่ยงมากลางนะครับ ไม่มีอะไรทำเราก็ฟาร์มต่อนะครับ หาจังหวะใหม่เนาะ เลือดเราไม่เต็มด้วยนะครับเราก็จะเล่นแบบมั่วๆไม่ได้ Wave ล่างเราสูงแล้วนะตอนนี้เมื่อกี้ฟอร์เรนพิมพ์มาบอกว่าเราไปเติมเขาบ่อยนะแล้วก็แซวๆเข้าไปหน่อยนะ ตอนนี้จะเห็นว่าต้นไม้อยู่ตรงเลนกลางนะครับเนี่ยเราก็จะพยายาม burst ต้นไม้ชุดเดียวให้ตายนะสังเกตดูว่าต้นไม้เนี่ยโดนเราแรงอยู่นะครับเนี่ย พอต้นไม้ตายแล้วเราก็จะเล่นง่ายนะครับพอเราฆ่าต้นไม้ได้เนี่ยเราก็หาจังหวะเพื่อนเข้าแล้วก็ค่อยไปเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้ fight นานนะเราก็เลยรีบมาเคลียร์ buff ฟ้าก่อนแล้วก็มารับเลนบนนะครับเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยดันบนมาละ แล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยเริ่มโดนผมแรงแล้วนะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆเกมเนี่ยเล่นยากเพราะต้นไม้เลยนะถ้าต้นไม้เล่นช่วงต้นเกมไม่ดีนะครับฝั่งตรงข้ามก็อาจจะโดนเยอะกว่านี้เนาะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเรา fight กันนะเราก็เลยหาจังหวะมาเติมนะครับแต่เพื่อนเราตายหมดเนาะแต่เรายังมี ulti อยู่นะครับผมแล้วก็ skill 1ไปก่อนแล้วก็ให้ ulti cooldown แล้วก็เหยียบไป นะช็อตนี้ก็ได้ซาต้ามานะครับ จริงๆช็อตนี้ผมคิดว่าจะไม่ได้อะไรนะเราแค่จะตอดนะครับแต่ซาต้าเดินเข้ามาพอดีเนาะเราเห็นจังหวะนั้นแล้วก็เลยกระโดดเหยียบไปนะครับแล้วก็ได้ซาต้าไปนะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยพยายามจะเช็คนะครับแล้วก็พยายามจะตอดต้นไม้เนาะ เห็นไหมครับผมแล้วก็มุดหินไปเล่นนะครับแล้วก็ออกมานะครับพอไม่ได้แล้วเราก็กลับไปฟาร์มต่อเนาะแล้วตอนนี้จะเห็นว่ามังกรเนี่ยเกิดอยู่นะครับเราไม่มีอะไรให้ทำละผมก็เลยเลือกติ๊กมังกรเพื่อที่จะเอามังกรให้เพื่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ตีมังกรไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเอา object นะครับผมเวลาเกมนำนะ เราก็จะเอามังกรก่อนนะครับ เพื่อนเราเหมือนจะต่อฝั่งตรงข้ามนะ พอเราได้มังกรแล้วเราก็ค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับจังหวะนี้ก็กระโดดซิลนะครับ ก็ได้ assist ไปเนาะ ulti เรามีอยู่นะครับแล้วจังหวะนี้เราจะโดดต้นไม้แต่โดนต้นไม้ตบนะครับแล้วจังหวะนี้ก็พยายามหนีมานะช็อตนี้ก็ทำให้ผมตายเลยนะครับผมจริงๆช็อตเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมเหยียบต้นไม้แล้วก็ combo เนี่ยน่าจะตายนะครับต้นไม้แต่เราโดนตบพอดีนะครับทำให้จังหวะนี้เนี่ย เราก็เสียจังหวะไปเนาะก็ทำให้เราเนี่ยตายไป5ตัวเลยนะครับระหว่างที่เราตาย5ตัวเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็พยายามดันป้อมมานะแล้วก็ได้ barrack ไป1 barrack นะครับพอเราเห็นเราว่าจังหวะที่ต้นไม้ตบเรานะครับทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการเล่นนะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านซีซีนะครับแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนไม่ยอมกลับนะเราก็เลยเลือกที่จะมาฟอร์เรนนะครับ ช็อตนี้ฟอร์เรนก็ตายไปนะช็อตนี้ฟอร์เรนน่าจะหิวป้อมนะครับเหมือนเดิมครับพอเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราก็มาฟาร์มต่อเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา Dark Slayer ไปนะครับแล้วก็จะรีบมาทำ wave ล่างก่อนนะครับระหว่างนี้เราก็เคลียร์ creep ไปนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยปล่อย Dark Slayer เลนบนนะครับล้างเลนบนไปละเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา buff ฟ้าเราไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็เลยวิ่งไปเช็ค buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามนะพอเราเห็นว่า buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับเราก็เลยรีบมาขโมยนะ พยายามวิ่งในกำแพงนะครับผมถ้าเราวิ่งนอกกำแพงเนี่ยอาจจะโดน stun นะ จังหวะนี้ก็ เห็นว่าฝั่งตรงข้ามถอยนะเราก็จะมาบีบพื้นที่เล่นนะครับ พอฝั่งตรงข้ามถอยไปหมดแล้วเราก็จะรีบมาเคลียร์เลนบนต่อนะ เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ wave บนไปแล้วนะครับเราก็เลยต้องรีบมาทำ wave บนต่อนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปนะครับระหว่างฟาร์มเนี่ยอย่าลืมดู minimap นะครับสำคัญมากนะสำหรับ การเล่นทุกตำแหน่งนะครับ อันนี้เพื่อนเราเหมือนจะเล่นแล้วก็หาจังหวะนะครับเผื่อมีจังหวะเนาะแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับแล้วก็ พอไม่มีอะไรแล้วก็เคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วก็ถอยมาก่อนเนาะ ตอนนี้เรายังไม่มี ulti นะครับเราก็จะถอยมาก่อน ระหว่างนี้ก็อยู่ในช่วงฟาร์มเนาะ ฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงกลางเยอะนะครับเราก็เลยติ๊กให้เพื่อนถอยก่อนแล้วก็เคลียร์เลนล่างก่อนนะครับ พอเราเห็นว่าเพื่อนเราบวกกันอยู่นะครับแล้วก็ไหวเนาะเราก็จะรีบไปเติมนะครับระหว่างนี้เราก็สั่งให้เพื่อนบวกไปเลยนะเพราะว่า คนเราเนี่ยเยอะกว่าคนหนึ่งนะครับ แต่พอเรามาถึงจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิด fight เนาะเราก็เลยต้องมาเคลียร์ creep ต่อนะ จังหวะนี้ก็ฝั่งตรงข้ามต่อไปนะครับเราจะต่อต้นไม้นะแต่โดนต้นไม้ตบกลับนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า buff ฟ้าผมเกิดนะเราไม่มี ulti ละแล้วก็มังกรจะเกิดนะเราก็เลยเลือกที่จะมา buff ฟ้าแล้วกะแปลมังกรนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยยังบวกกันอยู่นะเราก็เลยต้องไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ต้นไม้ไม่เช็คล้ำหน้านะครับพอเราเห็นแล้วว่าต้นไม้ไม่เช็คล้ำหน้าเราก็กระโดดไปแล้วก็ combo ไปแล้วก็ได้ต้นไม้มาอีกคิวหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าคนเราเนี่ยเยอะกว่าเนาะฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวนะทำให้เราเนี่ยสามารถบีบพื้นที่ได้นะครับ พอเราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ออกมานอกป้อมเนาะเราก็เลยเลือกที่จะมาเอา creep เล็ก creep น้อยของฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อเพิ่มเงินให้เราด้วยแล้วก็ตัดเงินเขาด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็รอ creep เข้าเนาะถ้า creep เข้าเลนไหนเนี่ยเราก็อาจจะไปเล่นเลนนั้นนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ย creep เข้านะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์หมดละไม่สามารถเอาได้นะครับเราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะครับ ตอนนี้ wave creep กลางเนี่ยจะเข้านะครับเราก็จะรอเล่นกับ wave creep กลางนะ พยายามกดดันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ป้อมไปแล้วนะ เพื่อนเราเนี่ยไม่รู้จะเล่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ติ๊กถอยก่อนนะจริงๆจังหวะที่ผมติ๊กถอยนะครับแต่ไปโดนติ๊กบวกนะ เพราะว่า Dark Slayer จะเกิดแล้วนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยเรารีบมาทำ wave บนทิ้งไว้นะเพื่อที่จะไปเอา Dark Slayer นะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะ fight กันอยู่นะเราซื้อของเสร็จเราดูตรง minimap นะครับจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยมาทางเรานะเราก็เลยกระโดด combo ไปนะครับฟอร์เรนรอดไปเนาะพอเราเห็นว่าฟอร์เรนรอดนะครับเราก็จะพยายามกดดันฝั่งตรงข้ามเนาะจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยพยายามเล่นกับผมอยู่นะ ผมก็เลยวัดกับต้นไม้เลยนะครับก็ combo แล้วก็เล่นไปนะครับกดแข็งหลบ skill เนาะแล้วก็สับของนะครับ จังหวะนี้ก็เพื่อนเราเนี่ยมาปิดต้นไม้ละต้นไม้เหลือเลือดนิดเดียวนะครับช็อตนี้ก็ได้ kill ต้นไม้ไปเนาะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตาย2ตัวแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอา Dark Slayer แล้วนะ จังหวะนี้ก็ รอนะครับผมรอดูเพื่อนเราเล่นให้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่มีเลือดนะครับ แล้วก็ดัน creep เข้าไปนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ2ตัวนะครับแล้วก็รอให้เพื่อนเราเล่นให้ก่อนเนาะ ผมจะไม่เล่นเลยนะครับเพราะว่าเราโดน skill เดียวก็ตายแล้วนะ แล้วเพื่อนเราเนี่ยไปฆ่าแวนได้นะครับก็เหลือฟอร์เรนตัวเดียวเนาะเรามีของเกิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระโดดเล่นให้เพื่อนไปก่อนนะครับช็อตนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนไปนะ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนวทางการเดินเกมของ Keera ใน map ใหม่นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าตัวนั้นเป็นตัวที่น่าสนใจในการทำคลิปนะหรือว่าเป็นตัวที่นิยมกันหรือว่าตัวที่หลายๆคนอยากดูนะครับเราก็อาจจะได้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ